สวัสดีค่ะ
ทีละคนเลยค่ะ ใครรับบทเป็นใครยังไงบ้าง
ได้ค่ะ เริ่มจากตรงกลาง
เฟเม
สวัสดีค่ะ เฟย์กัญญาพัฒน์รับบทเป็นดาหวันค่ะ
maywyda รับบทเป็นคิมหันค่ะ
pearneii รวินทีลารับบทเป็นดอกรักค่ะ
pearneilinyah รับบทเป็นหมอแพมค่ะ
ค่ะ น้ำออนธารารับบทเป็นมะลิค่ะ
ssongjet สโรชินีรับบทเป็นสมรค่ะ
frruunngg พรหมชาติรับบทเป็นเจสซี่ค่ะ
โอเคได้ on air แล้ว เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก็ได้ถือว่าได้มาเจอแฟนคลับด้วย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราก็ยังแบบยังใหม่กันอยู่ด้วยเนาะๆ
ใหม่สุด
ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
แล้ววันนี้คนมาเยอะมากด้วยว่าแบบคาดหวัง
ตื่นเต้นค่ะ
เพราะบัตรเราโซเอาเลยนะ
ใช่
เรามีโชว์อะไรแบบฝากแฟนๆกันบ้าง
โชว์ของเราก็ถือว่าเตรียมตัวกันมาแบบยิ่งใหญ่อยู่นะ ใช่ไหม
2 วัน
2 วัน ก็แน่น ๆ อยู่นะคะ
ก็มีโชว์ร้องโชว์เต้นค่ะ
แล้วเราเต้นกันแบบ โอ้โห จริงจัง
เพลงนี้แบบเรียกได้ว่าเต้นยากกว่าเพลงที่แล้วอีกเนาะ
ใช่เราไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ เพลงหน้าเราก็
เราแผ่วไม่ได้
ใช่เพลงหน้าเราต่อตัว
อุ้ย
เลยเหรอ
เลยเหรอ
ต่อคนเดียว
นะเหรอ ตายเลย
วันนี้ก็ถือว่าได้มามี interact กับแฟนๆด้วยเราเตรียมอะไรมาให้แฟนๆบ้างนอกจากโชว์วันนี้
ใช่ กิจกรรมวันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้เรามีทั้ง fansign แล้วก็ hi-touch เนาะ
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยไหม
จริง
เห็นเหมือนเขาเขียนว่ามีเซลฟี่กับแบบ
อุ้ยสามารถ
อ๋อเซลฟี่ด้วย
เราได้เลยก็แบบ
ใกล้ชิดสุด
ใกล้ชิดสุดๆ
แฟนคลับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสดีขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณแบบทุกๆ พี่ทุกๆคนแล้วก็แบบแฟนคลับผู้ชมทุกคนค่ะ ที่แบบให้กำลังใจพวกเราแล้วก็คอยติดตามพวกเราอยู่เสมอเนาะ
ใช่ค่ะพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ในวันนี้มันจะแบบผลงานมันได้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ดีใจมาก
ๆ หายเหนื่อยเลยค่ะพอเห็นกระแสตอบรับเพราะพวกเราเรื่องนี้ลุยป่าลุยน้ำกัน
เลยเหรอ
เลย
ใช่
เหมือนแบบว่าแก๊งเราเองก็ฝ่าฟันกันมาเยอะเลยทั้งเวิร์กช็อปเอยใดเอย
แล้วก็สู้กันเองด้วย
เยอะเลย
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้เหนื่อยสุดเลยสู้กันเอง
พอมาถึงวันนี้มันหายเหนื่อยเลยไหมคะ
ๆหายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลย
ก็หายเหนื่อย
มันเหมือนเป็นก้าวแรกอะค่ะเป็นก้าวแรกที่แบบเราแบบเพิ่งเริ่มก้าวเรายังต้องก้าวไปอีกแบบเยอะมากๆแต่ก็ถามว่าหายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยแต่ว่าก็ยังไงก็ต้องสู้ต่อไป
ยังอยากเหนื่อยไปอีกเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเพื่อทุกคนค่ะ
มาวันจะได้ on EP แรกแล้วเราได้ไปดู spoil แล้วบ้างหรือยัง
ยังเลย
วันนี้เราจะได้ดูพร้อมกับแฟนคลับทุกคนเลย
ดูพร้อมกับทุกคนเลย
มันจะเหมือนที่เราคิดไหมคะ
คิดว่าสวยแน่ๆคิดว่าสวยแน่
สวยแน่ๆ
คิดว่าไปไกลกว่าที่คิด
ใช่
เพราะเราจะวาดภาพฝันของครูเอได้ยังไงเรา
ใช่
คือเราถ่ายไปเยอะมากเราไม่สามารถรู้เลยว่าครูเอเขาจะตัดออกมาเป็นในรูปแบบ
ใช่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 
แล้วไหนจะ CG ที่ถูกใส่เข้ามาอีก
ใช่
ก็ต้องมาลุ้นกันว่า
แต่ละคนได้เล่นกับ CG กันด้วยใช่ไหมคะ
น่าจะ
ส่วนมากจะเป็น
ส่วนมากจะเป็นใช่ค่ะ
น้องเฟย์กับน้อง
เพราะว่าจะเป็น part ความฝันของเราที่จะใส่ CG แบบว่าเราก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้จนเราได้เห็น trailer ตัวล่าสุด
มี
อย่างนี้เลย
เปลี่ยนชุดแปลงร่าง
ตอนนั้นคิดว่าทำเองกันจริงๆนะ
ฮะ
CG หรอ
CG โอ้โห
เนียนขนาดนั้นเลยใช่ไหมล่ะ
แล้ว
ยากไหมคะเพราะว่า CG ก็เหมือนกับจินตนาการ
ก็ยากนะคะสำหรับเมย์เพราะว่าตอนแรกเรายังมองภาพไม่ค่อยออก แต่ว่ามันก็ดีที่ครูเออะค่ะเขาสามารถเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้แล้วครูเอเขาจะแบบว่าบิวให้เราเห็นภาพได้ง่ายขึ้น เออใช่ค่ะ
แต่เรื่องนี้เขาก็เคลมว่าเขาเล่นใหญ่อะไรใหญ่จริงใช่ไหม
ก็จริง
จริง
ก็จริงนะคะ
เบาไม่ได้แล้ว
ใช่ ต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ใช่เรื่องที่แล้วเขาทำใหญ่มากเรื่องนี้ก็ต้องใหญ่ หนูว่าถ้าเรื่องที่100เขาคงใหญ่ใหญ่อะค่ะ
นอกจากเล่นกับ CG แล้วในเรื่องของซีนโรแมนติกเอยใดเอยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้
ยกให้คู่นี้เลยค่ะ
ให้คู่นี้เลยค่ะ
ๆ อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นไปใน trailer แล้วนะคะ ว่าพวกเรา love scene แรงมาก
อันนั้นยังน้อย
แค่ส่วนหนึ่ง
คือใน teaser trailer MV ที่ปล่อยมาจะเห็นว่าเยอะมากแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีอีกค่ะใช่
อีกเยอะมาก
ก็ตั้งแต่ EP แรกเลยไหมหรือว่าค่อย
spoil ได้ไหม
รอดู
รอดูดีเออใช่ รอดูดีกว่า
ๆนอกจากคู่เราแล้ว อีกคู่หนึ่งก็ไม่แพ้กันใช่ไหม
ก็พยายามจะเรียนแบบรุ่นพี่
เรียนรู้
เรียนรู้แต่ว่าก็ยังไม่สู้เขาค่ะ เขาก็ต้องเป็นอาจารย์สอนเราอยู่
เรายังเด็กอยู่
เรายังเด็กอยู่
เราเป็นความรักที่คนละแบบ
ใช่
หวาน
ใช่
ส่วนสาวๆเองก็สร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ไม่ต่างกัน
สุดยอดมาก
สักนิด
เรื่องนี้ไม่ค่อยตลก มีคนตลกแท้และเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีสาระดีใจมากๆที่ตัวเองดูมีสาระสักที
หลังจากที่ผ่านมานั้น
ตลกตลอดแต่ตอนนี้เราได้คลายตะข่าวไปให้น้องคนนึงแล้วเดี๋ยวรอเขาส่งต่อแต่รอดู
ก็รอดูในซีรีส์ค่ะ
แล้วสองคนนี้ล่ะคะ
ค่ะ หนูก็รับบทหนูเป็นลูกศิษย์พี่น้ำอีกที
เฉลยเลยเหรอ
สอนมาค่อนข้างดี ใช่เป็นลูกพี่น้ำอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็พี่เพชรไม่รู้ยังไง
ต้องรอดูค่ะว่าพี่น้ำสอนอะไรไว้บ้าง
แกเคมแรงเกินนะ
คาดหวังแล้วนะคนดูคาดหวัง
คาดหวังแล้ว
ของฟังก็ อาจจะไม่ได้สร้างรอยยิ้มให้ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าจะมาแบบว่า
สร้างเปลือกทุเรียน
หยุมหัว
เออ
ทำให้คนไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ใช่เพราะว่ามันบอกยังไม่ได้เนาะ
ใช่ต้องรอดู
ให้สาวๆเชิญชวนแฟนๆมาดูซีรีส์เรื่องนี้กันนิดนึงค่ะ
ก็ฝากติดตามซีรีส์ฝันรักห้วงนิทรา My Marvelous Dream Is You ของพวกเราด้วยนะคะ จะ on air EP แรกวันที่ 8 พฤษภาคมเวลา 4 ทุ่ม 45 ค่ะ
ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ ดูมือถือกด3พัทหรือว่าดูแบบ uncut นะคะ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากทุกช่องทางนะคะ ในการติดตามพวกเรานะคะ ได้ที่ Dream GL IDF ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ pearneilinyah ค่ะ
เย้
อ๋อ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะว่าแต่ละเวลาแต่ละ EP on เขาก็จะมีแฮชแท็กให้เล่น
ใช่ใช่
เข้ามาเล่นแฮชแท็กกันเยอะๆ เพราะว่าเราก็อยากจะได้ feedback จากทุกคนว่ามันเป็นยังไงเพื่อที่จะได้เอาไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไข
ใช่ค่ะ
ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
น้อมรับคำติชมทุกๆอย่างใช่ค่ะ
แต่ชมบ้างอะไรบ้าง
ได้แต่อย่าแรงเจ็บหัวใจ
IG พี่น้ำอะไรนะคะ
น้ำออนทารา
เออเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราติดตามที่ DreamGL ดีกว่า เดี๋ยวเราจะประกาศทุกข่าวสารไว้ที่นั่นเลยถูกต้องอ่ะฝากยังไงก็ฝากพี่ๆนักข่าวแฟนคลับทุกคน
ใช่
เอ็น
เอ็นดูพวกหนูด้วย แล้วติดตามฝันรักห้วงนิทราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ